ฮันโซฮีขอโทษแฟนๆหลังเหตุการณ์ระหว่างเดินทางกลับจาก LA นางเอกสาวฮันโซฮีได้กล่าวคำขอโทษต่อแฟนๆของเธอผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเมื่อวันที่ 15 เมษายน ที่ผ่านมานางเอกดังแสดงความเสียใจที่ไม่สามารถรับจดหมายทั้งหมดจากแฟนๆได้เนื่องจากตารางงานที่ยุ่ง และสัญญาว่าเธอจะรับมันในอนาคตเธอยังขอบคุณแฟน ไม้ยมกที่มาต้อนรับเธอแม้จะดึกดื่นและขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย นอกจากคำขอโทษแล้วฮันโซฮียังได้แชร์รูปภาพของตัวเองที่สนามบินนานาชาติอินชอนหลังกลับจากชมโชว์ ดิออในลอสแองเจลิสฉันขอโทษถ้าฉันไม่ได้รับจดหมายฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะได้รับมันในครั้งต่อไป ฉันยุ่งมากจนไม่สามารถทักทายทุกคนได้ขอโทษขอบคุณที่ต้อนรับฉันในเวลาดึกดื่น ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ฉันหวังว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกจากคำขอโทษของเธอแล้วฮันโซฮียังแบ่งปันข่าวเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึงของเธออย่างซีรีส์ Netflix กยองซอง Creature ซึ่งเธอนำแสดง